สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เวอร์สคูทุกคนเด้อหลังจากมาแตะบุญเมื่อคืนนี้พี่น้องสาวตีบ่ได้ผ่านมาเบิ่งในสองทีมงานเฮาเนาะ
ร้านไปถ่ายคลิป ชกมวยบ่ฮะ
ซาปะหน่อยไปถ่ายคลิป
คลิปกดนะฮะ
สกมั่วผิดกฎบ่
นี่มันก็จะ
นี่อันนั้นเด้บักอันนั่นเด้บักอันนั่นเด้มันก็ยังเอาลงหลาย
ลงไหลอยู่สองไม่อย่ามัน
พี่น้องเอ้ย สาวตีสิพาทีมงานกินสมอีกแล้วมื้อนี้สิตำตีนไก่กินเนาะ
สบสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
สุกกูงามบ่
อืม
สาวตีใส่แว่นตาอุ๊ย งามบ่พี่น้อง <laughs>
บ่มีอยากมีงานถ่ายแต่คลิปตำส้มพี่น้องเอ้ยคลิปมันก็บ่ถ่าย
อยากกินสมเนาะพี่น้องแบบตื่นนอนมาอันนะมันแบบบ่สว่างก็เลยมาพากันมากินมาเฮ็ดตำตีนไก่กินสมพี่น้องเดี๋ยวสติสิตัดตีนไก่กันเนาะเดี๋ยว
อืมตัดผ่าเครื่องน้ำแบบนี้น้ำเด้อ
จะหน่อยซับปลาหน่อยมา โอเค
ตัดจังซี่เลยก็ตัดอย่างนี้
จัง จังกินง่ายเนาะไปเดี๋ยวสิ อันนั้นตัดตีนไก่แล้วก็ต้มกันพี่น้อง
ตัดมันเบิดนี่ดอก
นี่ เก้า ว้าพี่น้องตอนนี้ซับปลาหน่อยมาเด้อ พากันลุกมากินสมพี่น้อง ตั้งตื่นเช้ามาสบายดีน้องป้า
สบายดีพี่น้องตายังดอย
<laughs> ตายังดอยอยู่ หัวแหนงมาเมื่อคืนนี้
อืม
พากันไปเต็ดน้ำบงเนาะพี่น้อง ตกตอนเช้ามาพากันมากินสมบัดนี้เดี๋ยวสติสิไปปิดบักคุงกันเด้อพี่น้องมาตำใส่ตีนไก่ อันนั้น อัน ไปพาไปปิดบักคุงอันนู้นหมดเอาไผ่คอมอีปลาไว้เมื่อคืนนี้ ไผ่อันนะฮะ
กูเห็นอยู่กูว่าจักว่าของอีปาคันแต่กูจักว่า
ไผ่เป็นคนจับเอาอันนี้
บ่ฮู้
ตอนมึงมึงเนาะไปพวกกูไปเหี่ยวพวกมึงออกมาก่อนบ่
กูออกมาก่อน
เออตอนมึงนั่งก็ยังเห็นอยู่บ่
ตอนกูนั่งหันยังอยู่อยู่
ไปพี่น้อง สายสูบบักคุงอยู่นี่มีบ่ เออบรรยากาศแดดแจ่มด้วยพี่น้อง แดดแจ่มเลยนะเนี่ย สุกใส่บักคุงอ่ะ บ่มีสัมพี่น้อง ป้าบังบักม่วง ม่วงบ่าวสุก ม่วงเอียงว่าซื้อมา สุกแล้วนี่ เดี๋ยวสิปิดไปซีมเขาเพิ่นก็มากหนึ่งพี่น้อง เออเออป้าพี่น้องบักม่วงสุกลองกินเบิ่งเนาะเพราะว่า บ่ทันได้เคยกินบักม่วงอันนี้สุกจักเทื่อเนาะมาสุกว่า สองหน่วยพุ่นเด้อพี่น้อง นี่เด้ นี่เด้สุก เนี่ย บักม่วงอันนี้ มันก็สิแซ่บอยู่บ่งบ่ เป็นตาเซบตาเซบแล้วน่ะ
ธรรมชาติสวยจังเลยพี่น้องฝน
นะพี่น้องธรรมศาสตร์โคตร
เบิ่งเบิ่งเออบ่เคยกินจักเทื่อเลยนี่พี่น้อง
สวย เดี๋ยวก็เสียไปกินนั่น เออสุกเลย มันจะเฮงแน่นอนแล้วก็ดิเป็นก้อนบางๆนังอีก
แม่ เพราะว่าสุกมันบ่แซ่บเบิ่งสิลองชิมเบิ่ง
ก็แสบหั่นแหละเขาว่า
เพราะว่ามันคือสิแซ่บอยู่
คือการก็บักม่วงหนังนี่เนาะ
เออลองสิลองชิมเบิ่ง
อืม
อีแม่ว่าเอาไปกินส้มรสสุสุกมันบ่แซ่บเอาเบิ่งลองชิม น้ำสิกินเลย
อืม อืมหวานแต่บ่หวานหอมอีกอีก
อืมเอาไปให้แม่ชิม
สุก
แม่คือว่าบ่แซ่บสูห้ามกินนะบัดนี้เด้อ
<laughs>
แซ่บหมกม่วงแก้วหมกม่วงอันน่ะ
สุกสุก สุกมันโดนดำหมดมาเอา พี่อุ้ย
บาดเออเก็บมาแล้วเก็บ
อืมกองอยู่ผู้ไปเอาเบื้องเอาผู้
เออแต่มันง่าย
ไปเอา อืมพี่น้อง
โอ้ยนั่นนี่รถมันง่าย
อืม มะม่วงสุกก็บ่เห็น จะซ้ำได้จะมันเน่า <laughs> ผู้
ช่วงนี้กินโอ้บ่กินไม่หรอกกินไม่
โอ้มันยังสุกอยู่เอาไปเฮ็ดอันนั้น
นั่นแหละ
แม่นบ่ อืมมันนอนถึงเนาะ ตาแสบเป็นแสบสุกเอ้ย
อืมแม่บริษัทนี่ตัวนี้กำลังจะ
หอม หอมอีกมันบ่ได้เป็นเส้นซ้ำเนาะ
อุ้ยแซ่บคักมากเลยนะ
อืม
อย่ากินมันเด้อบัดนี้
หวาน เอออย่ากินมันเลย ไปไปเอามากันน้ำกูเนตี้ใสคือบ่เห็น
อู้ยพูน กบตัวน่ะตัวนี้กินอยู่ว่ามันใหญ่หรอ
ก็ได้เมื่อวัดอยู่นี่ก็มีอีสักสิเห็น ยังน้อยอยู่บ่มีดอก
พูนกบมา แต่ยังน้อยอันหนึ่งแหละ เอออย่ากินมันเด้อ
ไปกินมันเลยแสบ
กบมันมาร้าย
แสบก็หมกม่วงนางอีกหอม
อืม
กูแล้วสิกินอะไรก็หิปะ
คือปลาก็
ป้าพี่น้องก็พ่นเขา ป้าแม่บะคุ้งหรอกพี่น้อง
ไปเอามากินมันเบิดเด้อสูไปมันสิเน่าถิ่ม
บอทำบีดบายามันเป็นสินเนาะมัน
อืมอยากว่ามันเป็นเส้นแซ่
เออ
มันนี่เดแซ่บพี่น้องกินหมกม่วงกก
บเนาะ
อ่าแซ่บบ่ดี
นะ
แซ่บก็บอกม่วงนางเนาะ
อืมเออไปสบายดีเด้อพี่น้องพวกนี้บ่รู้จักอีหยัง
<laughs> บ่เคยกินซุปคือกันข่อยยังบ่เคย
เจ้าแล้วมันจะบอกเขาว่าเพราะว่าปลามันกินซุปกินซุปเป็นบ่ปลาจะเสีย
อืมก็บ่ได้ปลา
พอแล้วขอยจะไปผ่านถิ่มข่อยเห็นมันเดินข่อยยังข่อย
ซุกมันถิ่มแล้วซุกแล้วมันจะมันเน่ามันหล่นถิ่มมักซุกค่ะหน่วยซุกค่ะ
บ่ อืมจื้อไว้เด้อผู้สู้เด้อ
เออแต่เสียดาย
สองสามหน่วยผมซุกเอาถิ่มมันเน่า
บัดนี้เด้อ
แซ่บกูงงนางคอมันหอม
อืม
ปลากินบ้างอีกบ้างค่ะ
บ่ได้เป็นเส้นซัก
แซ่บกูงงนางพี่น้องเอ้ย
ของมันตอนมันดิบมันก็กรอบกับปอกโอ้ยมะม่วงแซ่บแล้ว
<laughs> เออ จะนั่นจะคล้องกินแล้วสู้เหรอ ป้าห้าสิบย่ำมาคุ้งกับพี่น้องต้มแล้วป้า เดี๋ยวถาตีนไก่ซุกแล้วพี่น้อง เออบ่บ่ตังก็ได้แบบข่อยตำให้ป้าถ่ายให้ก็ได้ เจ้าสิพานมาคุงก่อนอ่าตอนนี้ซาบะหน่อยตักกันนั่นเด้อ แต่ตีนไก่นะพี่น้อง เดี๋ยวแล้วเนาะที่เราสิไปตำบักพริกแล้วก็เตรียมตำเนาะพี่น้อง ทีมงานเรานั่งถ่ายอยู่โอ้ฝนตกไปทางอะเนาะ อากาศดีไปมันเย็นเนาะเนาะป่าเนาะ พี่ทงแล้วมาอยู่เฮือนมันบ่เย็น ไปพี่น้องตำบักคุงก็เด้อบาดนี้จะหน่อยจัง เบิ่งตอนตำซะ
เราไปบอก
บ่มีแฮง
เอาต่อไปจะเอานะ
ขอบ๊ายบาย
ไปได้ล่างน้องหลวงอยู่
คันไปแบบไกลๆเออกูได้อยู่คันไกลเห็นโอ้ยกับกูหายไปตอนนะ ตาดขมืดกูยอมแต่ยอมว่าอีพ่ออีแม่
เกิดไปกรุงเทพเว้ย
ป้าก็ไปน้ำกันมาแต่ขมืด
อืมบ่ได้ไป
เกิดตัวนี้มันขาดว่ะโอกาสใช่เนาะ
ยังเนาะ ไอ้ ไก่ป้าเอ้ย
อืม
มันคือจุดเป็นแบบ
ฮะพี่น้องสาวตีบสิมาตำ เอาเพชรอยู่วันนี้สู
เผ็ดเผ็ด
อีป้าท่านเด็กไปเนาะตาดขมืด
อืมอืม
พยานมึงไห้
มึงว่าเกิดตัวใดคือสิใส่ไปกรุงเทพตัว
กูจะ ตัวสีสมอ่ะเออเออตัวสีดำตัวสีดำ
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่
เออ
แต่ว่าตัวนี้มันอันนี้นะ
ตัวสีสม
ตัวสีสมปะเจ๊กู
มัน เออ
มันขาด
ไหนกูอ่ะ
ตัวสีสมมันอันนี้มันมีสีสันดิ
เออ งาม
เนาะตัวนี้เห็นงามตัวนี้มันแบรนด์รูเด้อ
เออ เออ
ไนกี้จอแดง ตัวมันขาด เคยซุดเคยซุดสื่อหายแต่เฮิง
กูเลยใส่แต่ข้องกอกมันเลยตอนนี้
<laughs>
กูกับตัวนี้มันฟ้องกอล์ฟด้วยเนี่ย
แว่นตากูกับเพื่อนรักกูว่าซื้อมาว่ากูใส่แว่นตางามก็ได้งามของปลอมเพื่อนว่า ความก็สร้างแล้วก็ซื้อคือกันกูว่า กูไม่ได้ไปตาดน้องพี่น้องซื้อแบบอันนี้ แว่นกัน ไอ้ได้กับน้ำตาลแล้ว
หาเขาว่าใส่แว่นมาตามันเสียสายตาบ่
เห็นบ่
จากคือกัน
ไม่จ้าไหม
คือเห็นแต่ข้ายังน้อยเวลาข้อยใส่แว่นอีแม่แล้วว่าเออมึงสิไปใส่เด้อเด้มันบ่แม่นสายตามึงมึงสิเสียแสงตาได้ยินแต่เราเว้า
อีมันจะเป็นยังมันเป็นแว่นกันแดดซื่อๆ
เนาะมันเป็นแว่นกันแดดซื่อ
บ่คงบ่คมบ่
ๆบ่หวานดี
กูไม่ได้เสีย กูไม่ได้นะ
จับเด้อ
มันจะสไตล์เสียเทียบกับพอเลย
อันนี้หนังตัวตัว ถูดิแม่
อืม
ตามพี่น้อง
ใส่บ่ผักอีตู่
บ่นะบ่ใส่หรอกแต่ไปเก็บปกติยังกินกาบที่พักกินกาบก็ได้
คน คนตำสวยมากนะวันนี้
คนตำสวยมากมัน แต่งตัวพิเศษอีเปล่าฮ่อแต่งตัว
ตื่นสวยบ่
<laughs> แต่งตัวก็จะไปเที่ยวเลย
แต่งตัวก็สิประเด็นเนี่ยเนาะเจนอนอยู่เฮือน
จับโคกแบบเซ็กซี่เลย
<laughs>
จับขบจับสากสิ อย่างนี้จะเสียงรถผลเข้าประจำเนาะพี่น้อง
อืม
ถ้าจะผลเขา เผ็ดเผ็ดมันเผ็ดอยู่บ่ได้นี่ เผ็ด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 เสียมันจ้ะ
เอาเพชรๆเดี๋ยวเนาะจน <gasps> สูบสูบปากโลด
พยานพวกนี้โอ้ยสวงตาเนาะเลย มาคืออันนี้เก็บก็ได้ เนาะ แล้วนี่บักเด่นเนาะ บักเด่นใช้มีอะไรได้ สูงสูงอยู่
ขาดไปขอ
มันไปบ่ได้มันไปหยาคันไปง่ายสิได้ไปอยู่
เออเขาเขามีทางนี้
เออ
ดัดแต่โดน ขาดยังเดียน
พี่น้องไปก่อน ปรุงรสก่อน ปลาแดกอันนี้เสียเสียมานี่
อืม
ปลาแดกของที่ส่งขามาสมาตำสมจังบ่ผิดหวังจักเทื่อตามที่กระเสีย
อืม
มาครูอาจารย์มันเพิ่มยังไงล่ะ
นะ ตุ่มก่อน
อ่า
เดี๋ยวจากนี้
จักเสียจักยังบ่จักคือกัน
แซ่บอยู่ดอก
สุดปลาแดกเป็นนัวไอแดกเอาพี่น้อง
พายุสิเขา
เห็นบ่
อืม
เอาพี่น้องคือเขาวะ โอ้ขุนเป็นขุนพี่น้องนี่
อืม
อะไรเข้มมาจาก รู้สึกว่าอาหนามได้ได้
สีแดง
อะ
แดง จูนิโอ
ไป ตัวบอก ไปเอามาคุ้งลงแล้วพี่น้อง
อ๋อ
หอม หอมปลาแดกอะ
โอ้
อ่า
จำใส่มาคุ้งเนาะมันไม่มีไม่มีเส้นกระปุก
อืม ต้องตำใส่เส้นกระปุดมันจะแซ่บเนาะ ป้าซะมาหอมอยู่ดิ
มาเบิ่งว่ามันปลาใส่มาคุ้งใส่ไก่ด้วยค่ะ อ้าจิ๊กจ๊ากขนาด
อืม
ท่านไหนเสียบได้นี่
จี๊ดจ๊าด
ซีมันหันแบบเป็นเสีย เรื่องตำขุงหัวก็จะมา
เอาเลย เอาเลย ใช้บ่ได้อันนี้
ปอมึงสว่างแล้วว่ะปอ
เอาใช้บ่ได้
เมื่อคืนนี้มึงคือบ่ไปดำบก
บ่
ชิมกันได้พี่น้อง
ฮะ
ไม่ใช้บ่ได้
เออกูสิหูบ่ ว่าเมื่อคืนนี้มึงคือบ่ไปดำบก
ไม่สิจาก
ไปเอาขอเรื่องนี้เด้อ
จะไปง่ายก่อนนิดนึง
เอาไปเบิ่ง
ไปแล้วเอาเลย
ตอนนี้สิแชทหาก็บ่มีสัญญาณ พอ
อีหยังมาจะได้ของเรียน
มันเอาไปแต่ไปคราวหนึ่งแล้วมันก็ออกมานะเพราะว่าก็บ่เห็นเขาไปดำบก
มันไปมันไปมั่วไอ้คุณ
บ่แบบว่าอันนั้นดำบกอะนะ ข่อยส่วนมันขอข่อยตอนตอนอยู่มวยก็เห็นกันเดี๋ยวเบิ่งนำกัน
โอ้
ข้อยก็ว่าอันนั้นไปป๊อปไปออกไป
กูหันไปนั่งหามึงจนเมื่อยดอกที่หนึ่งค่ะ
อือ ข่อยอยู่ข้างเบื้องนะผม
ไม่ไปแล้วโทรหากับมีสัญญาณ
สัญญาณบ่มีเออ
มานี่เลยเด้ยที่เขาไปกับเสียเงินเขาไปบ่ได้
เอ้าบ่ได้เสียได
มา
เออ
กูก็ได้บ่ได้เขาไปซะ
เขาพี่ตอนเด้อตอนตอนหอบพวกคำหันเออเขาอาจจะเสียแต่ว่าตอนเด้อเขาให้เขาพี่เพราะว่าดอกพวกคำหันเขามวยที่เขาเลือกมาเด้แต่ว่าดอกเด้อค่ะไผอยากขึ้นโศกหันเสนอเลยเด้อ
เออ
ดอกเด้อค่ะ เอาตีนใส่ได้พี่น้องมัน
ใส่ตีนเรื่องนี้อ่ะ
แบบ เขาบอกแบบปอขึ้นโศกนะ <laughs> บอก
ว่าก็มาขืนจ้ะ
หมอปอก็คิดอยู่ได้สงสัยหมอก็จะขึ้น
ขันโชคสิโชคกับผู้ใดนะ
อืออันนั้นบ่ยิ้มบอกให้มันโศกกับบักอูบักอูว่าโอ้ยไปสีโศกดง
ตีกันเอง
ตีกันบักบักอูว่าอันนั้นโอ้ยขอโศกบ่ดงดอกเอ้ยคนตัวเอง
ตีตีกันเอง
เออ
ป้าพี่น้องตีนไก่ที่เต็มโขกเลยบ่มีเศษบักหุ่งนะป้าเอ้ยถ้ามีตำหุ่งแสบเซแอบ
เออ เออ บ่ยิ้มกูสิอาซีดให้แสนหนึ่งพุ่นนะบักอูบอกว่าขอตีบ่ดงดอกเอ้ย จะว่าสิสู้กันจังได
มือได้
หาโลมื้ออื่นปะ
เออมือได้ก็ได้จะได้ก็
นี่ปะ กินกิน
อ่าเสียที่ได้สู
เอาขอบคุณหาโลเอาปลาโลหนึ่งเนาะ ปีเฮาก็มีอีกแล้วนะคือ
ถ้าถึงมีเสียงมาคง
นี่
ตีนไก่
อ๋อพี่ต้อง
อืม
เบิ่งแบบนี้แหล้วครับ
ที่มองหา
จี๊ดจ๊าดเลย
ที่มองหา
เข้าไปกินแต่น้ำเขาเขาหายแปด
ป๊าด
ตีนเดียวเนาะเขามาสับเนาะ
เออข้าวซับออกเป็นลายต่อ
<laughs>
อืมอืม
แซ่บแล้วบ่
อืม ครับเติมน้ำตาลสิก็ได้
บ่แซ่บ
อ่ะอืม
น้ำตาล
บ่แซ่บ
อืม
ไม่ใช่เราตาลสิ น้ำตาลเรามากอีกเนาะ
มันแซ่บแล้วเบิ่งแต่สีมันนะ
น้ำตาลก็มะนาวอยู่
ป๊าดเถอะ จี๊ดจ๊าดเลยนี่
ดีบ่ใช่ไหม
อืมมันคือกันเผ็ดเนาะ
เนาะ พอแล้วว่าเค็มจาง
ยวก
อืมก็
ยวกยวกยวก
แสบบ่แสบไปยังนะพี่น้องพอแล้วเอิ้นแม่เอิ้นเอิ้นว่าผีแม่
เอาไปแดกน้ำหนึ่งก็ได้ เออโดดมา
พักกับบ่เก็บ คือว่าเห็นถ้าเห็นว่าหลักกระเดียวเนาะ
อืม
ก็ไปกูใส่ปลาแดกอีกหน่อยหนึ่ง
สิมันติ
นี่ลายเถื่อแล้วนี่ ตาก็
ใส่ใส่บักนาวลงไปมันสิจางบ่จัก
จางอะดี ก็เข้มซะพี่น้องเลยื
อ ม
เดี๋ยวเลยเนาะไปพอแหละหาเบิ่งตอนกินซับไปหน่อย
เดี๋ยว
ถ้าว่าตอนตักบ่
ซูมบัดหนึ่ง
เดี๋ยวตอนตักมันได้จ้ะ
อืม อื
สุก
ม
ตามร้านสิบ่แสบพอแล้วเนาะ
ซ้ำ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 
ปรุงร้านมันสิบ่แสบพี่น้อง
อืม ไป เคเลยครับ
ไปกินกับหยังหั่นน่ะพี่สิบ่
มันปะได้
ป้าพี่น้อง
กินมาก็คือ
อ้าว
เอ้า
เอาผักทูมาเอาบ่
อ่าโต
เป็นแบบ
ปาติโท ปาติโทปาติโท
เป็นตาจางอีหลี
ปลาอีก
บ่จางดอกเก็บแล้ว
ปอไปจะจาง บ่จางดอกปอเอ้ยป้าพี่น้อง
โอ้น้ำปลาแดกนัวเป็นนัว
ป้าซ้ำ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 
ไปพี่น้อง
ไปไปเบิ่งตอนกิน
ไปไปพี่น้องกินกินกินอุ้ย สำเร็จเสร็จสิ้นตำบักหุ่งเฮา ตำตีนไก่เนาะ พี่น้องเลย
ตรงนี้นะที่รักเอา
เดี๋ยวยังบอก ตำบักหุ่งอะหมอ <laughs> ตำมาได้กับสี่โมงโอ้ยแม่แม่มิมีนี่
นี่น้องมิมี่
บอกว่ามาตำจ่อยกูถ่าแต่มากินมึงนี่ <laughs>
เดี๋ยวพี่น้องมากินกัน
กันข้าเอารู้คนพี่น้องเลย
ยาแบบแบบ
อืม
แม่
แค่มาบอกมันก็เบา
จ้าง
มันคือว่าเสีย
จ้างบ่ หาบอกกูสาตำจนเมื่อยชิมจนเมื่อย
มันคมบ่
กูประจาก
ไป
จะเป็นจังไร
นับไปปอนับไปให้ปลาหมด
นั่นนี่แหละโล
บ่แซ่บก็กินเด้อเฮ็ดให้กินน่ะอย่าตี
นับไปกันปลาเพิ่น
เนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
เด้อ
ว้าว ทีมงานเฮาเรือซ้ำนี่
เออไม่หน่อยดิน้อย
ถ้าแป้งโรดเลย
มันเลยเย็นอยู่
ใส่อ่านเอามากินเนาะแม่จ้ะ แซ่บอยู่บ่
คืออาจารย์มาหอจะ
ก็ปรุงกินมื้อไหน
ก็แบบตัวนี้นัวเนาะ
เออ
รู้สึกว่าใจต่ำมันแสบ
บ่ต้องบ่ต้องอันนี้คันตนาดยังปรุงกินเมื่อยนะคะ
มันบ่ต้องปรุงหลาย
แม่นพี่น้อง
มากันหมดเลย
จ้าก็จะพ่นเขาเนาะผู้เนาะ
มาไว้ไป
รู้สึกว่าได้สามร้อยพุ่นบ่เนาะ
คนพันกว่าสาม
รถมันสะบ่จ้า
รถแซ่บ
รถขายรถในการบ่
อืมรถ บ้านเรา เขาแล้วหลายสาดเก่งเฮ็ดหน้าสองคนโอ้ย
เอ็ดเอ็ดก็คือใหม่
แม่นบ่
เออ ผัวมีอะเรา ให้สิซอยเราได้เฮ็ดสองคนไปนั้นแล้วท่านพวกเฮาเซยข่าวเดียว
อืม มันดูหนัง
อืม หน้าก็บักหลายๆนะ ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยผัวเมียก็เฮ็ดหน้านำกันน่ะก็ได้เอาไป
เรื่องสังเกตได้คือดาวถูกไหม
เนาะ
อืม
เพื่อสิได้เอา
บอกให้ได้เรื่องก็ด้วยไอ้นะพวกนี้หน้าเลย
เอาด้วยเด้อเว้ย เฮาก็ไหลค้ำหย่อนเฮ็ดหน้าอะแหละไปก็ดี
อืมหนักเป็ดหน่อยเดี๋ยวจ้ามา
ปีละเป็นเท่าไหร่หมื่นเนาะขายเขา
ได้วันนี้นะบ๊อบ
ได้นะ
มันมาไล่กันยังอยู่นี่เป็ดก็ดี
ดูนี่แม่ เจ้าถูกเพื่อนหลังไม่ได้เนอะ
<laughs> เอ้เพชรแห้งบ่พี่น้องเพชรแห้งบ่บี้
เอ๊ะ
เพชรครับจนเกี่ยวพี่น้องเลย
เอาเขามาตำ
ก็ยังมาพริกกับอะไรได้
หมกจะย่อย
มาพริกอันนี้เพชรซื้อใส่
อืมพี่น้อง
ซื้อมาอีก
จักแซ่บบ่แซ่บพุ่นเพิ่นนั่นมักป้อมบ่แซ่บบ่แซ่บหัดเบิด
จังบ่เปลือง
มันถือกูเพชรแต่กูเพชร
สวงเมาพี่น้องก็สวงเมาเพราะว่าสวงนอน
ครับ
โอ้ยมาป๊อไปเด้อไปเด้อมันพ้นสิตก
กินน้ำกันหลายคนมันก็แซ่บเนาะคันบ่แซ่บก็ดี
แต่ละบักพริกมันบ่ค่อยเผ็ดใส่หลายก็บ่เผ็ด
เออพี่อันนี้
อืม
ก็คือจังมาบ่ได้หลายปานใดก็มาเผ็ดเนาะ
พูดบางที่ไปซื้อพริกไม้เขาแกะมันอยู่
นี่แหละมันจังบ่เปลือง
ไม่ไหวสงสารปอ ใครจะสิแก้วนำมา
บุญหลายน้องบุมีแต่มาเป็น
อืมบ่มันสิมันมีจะได้มันสิฮอดปีหน้ามันสิมาใหม่ได้ใช่ไหม
เออแกงทัดอยู่
เบิดเด้อเป็น
เออเบิดปีนี้แหละ
ปีหน้า จะมีอยู่เนาะปีหน้าเนาะ
ยี่ห้อได้นี่อีกสองเดือนกับบุญบานเท่านั้น
เออ
เนี่ย
คิดเป็นระยะเลยประบานจัดการนะเนาะ
อืม
ปีหน้าน่าจะมีอยู่
อืมแสบว่าบ่เบีย
แบบมันบ่ได้มีสองปีอะ
ลูกจะหายว่าบางอย่างนี่
มีแต่ปีหนึ่งเนาะ
ตาปีเดียว
อืมปีกูอยู่มหา
หนึ่งกว่า
มา
ตัดอีก
มหกบ่เงินมา
อืมมีคนเอาหายใครอยู่
มีแต่ปีกูอยู่ม
แสบลายพี่น้องเลย
มมห้าบอกว่าหรือมหก
กินกับเขาวต่อบ่ปีบ่ะ
มหก
หกเนาะ
อยู่มหา
สองปีที่แล้วสู
กินน้ำกันได้คนมันก็แสบมันเป็ดเด่น มันก็สิหอนว่ามึงก็ลองแซ่แหละเป็ดก็สิคากเนาะอากาศหอนแนวนี้
วัดใจถือลูกเนาะ
<laughs> เดี๋ยวจะเอาหมกม่วงอันนั้นมาให้กินกูปลาไว้นะหน่อยหนึ่ง แซ่บๆวางซุป